สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยแบบง่ายๆมาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะ หน้าตาโดยรวมก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ วันนี้จะมาชวนทำก๋วยเตี๋ยวคั่วกุ้งแบบง่ายๆค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากนะคะ ใครทำก็อร่อยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำกันค่ะ วันนี้พี่ได้ล้างกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผ่าหลังแบบนี้ค่ะ เอาเส้นออกให้หมดนะคะ พอล้างเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมซับน้ำให้แห้งด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาหมักไว้ค่ะ ส่วนผสมที่หมักก็จะมีผงกระเทียมนะคะ น้ำตาลทราย พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ คนส่วนผสมจนเข้ากันแล้วนะคะ ก็เอาเหยาะเหยาะลงไปในตัวกุ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นวดนวดนิดนึงนะคะ ให้ส่วนผสมเข้าในตัวกุ้งค่ะ จะได้รสชาติอร่อยนะคะ สำหรับกุ้งที่ใช้เอาเป็นกุ้งแบบไหนก็ได้นะคะ ได้หมดเลยค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ พอดีพี่มีกุ้งลายเสืออยู่แล้วค่ะ ก็เลยใช้เป็นกุ้งลายเสือนะคะ พอทาซอสเสร็จเรียบร้อยก็มาโรยแป้งข้าวโพดค่ะ โรยแป้งให้ทั่วๆค่ะ พยายามเอามือลูบๆไปให้ทั่วตัวกุ้งนะคะ ไม่ต้องหนาค่ะ แล้วก็พักไว้ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะ หมักกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ขอตัดมาตอนทอดเลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะคะ นำกระเทียมสับลงทอดก่อนค่ะ เราจะทอดด้วยไฟแรงนะคะ หมั่นคนด้วยค่ะ พอกระเทียมเริ่มมีสีเหลืองอ่อนก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ไม่ใช้เวลาทอดนานนะคะ เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ขมค่ะ เอาแค่สีเหลืองอ่อนแบบนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเวลานำมาพักข้างนอกแล้วเขาจะกรอบแล้วก็สีเข้มขึ้นนะคะ น้ำมันที่เราใช้เจียวกระเทียมนี้เวลาทอดกุ้งจะทำให้กุ้งมีรสชาติหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ตักกระเทียมออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ นำกุ้งลงทอดต่อเลยค่ะ วิธีทอดกุ้งให้เนื้อหวานอร่อยก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้ไฟแรงทอดนะคะ ถ้าเป็นกุ้งตัวใหญ่แบบนี้ก็ไม่เกินสองนาทีค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้เป็นกุ้งตัวเล็กกว่านี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ให้สังเกตดูสีแล้วก็เนื้อกุ้งนะคะ ถ้าได้ที่แล้วรีบตักขึ้นเลยค่ะ ไม่งั้นกุ้งของเราจะแข็งไม่อร่อยนะคะ ตัดมาตอนที่ทอดกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ อันนี้จะเป็นกระเทียมนะคะ กรอบอร่อยแล้วค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ นำหัวไชโป๊หวานนะคะ แล้วก็กระเทียมสับลงผัดให้พอหอมค่ะ เมนูนี้จะเป็นเมนูง่ายมากเลยนะคะ ใครทำก็อร่อยค่ะ สำหรับเครื่องปรุงก็มีไม่กี่อย่างเองนะคะ ปรุงกันแบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าอร่อยแน่นอนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนสีเหลืองประมาณนี้นะคะ ก็ใส่เส้นลงผัดได้เลยค่ะ ผัดจนเส้นสุกแล้วก็เปลี่ยนสีประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ สำหรับไข่นี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรส น้ำตาลค่ะ พริกไทยป่นเท่านั้นเองนะคะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ใส่ก้านคะน้าลงไปก่อนค่ะ ถ้าใครใช้ใบก็ใส่ใบทีหลังนะคะ ใส่ก้านลงไปก่อนเพราะว่าก้านสุกยากกว่าใบค่ะ น้ำตาลใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชิมรสชาติดูกันได้เลยค่ะ ถ้าขาดรสไหนอยากได้รสไหนนำก็เติมลงไปได้เลยค่ะ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วสุดท้ายก็ใส่ใบคะน้าต้นหอมลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันเท่านี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวคั่วอร่อยๆแบบง่ายๆแล้วค่ะ เกือบลืมบอกไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้กุ้งตัวเล็กที่ทอดไว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลาผัดก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็นำกุ้งที่ทอดไว้มาผัดรวมกันค่ะ ก่อนจัดเสิร์ฟนะคะ ของพี่วันนี้ใส่กระทะผัดด้วยกันไม่หมดจริงๆค่ะ ก็เลยต้องจัดแยกเอาแบบนี้นะคะ ทุกอย่างพร้อมมาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะ ของพี่ก็จะจัดแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆจะจัดแบบไหนก็แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ เมนูนี้อร่อยทำง่ายค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ